ไพ่บอกว่าตอนนี้ก็คือจิตวิญญาณของคุณได้รับอิสระอย่าง แท้จริงนะคะ จากเจ้ากรรมนายเวรหรือจากอะไรก็ตาม ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณน่ะใช้หนี้ใช้สินจนหมดแล้ว เกี่ยวกับเวรกรรม เกี่ยวกับเรื่องราวที่ทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจ หรือเรื่องราวต่างๆที่แบบมันไม่เป็นใจคุณเลยนะคะ จงให้อภัยแล้วสร้างความสุขให้เกิดขึ้น เพราะว่าตอนนี้มันเป็นพลังงานของความถูกอกถูกใจของคนเก่าๆ หรือเป็นพลังงานที่แบบคุ้นเคยที่ถูกใจมากๆนะคะ จะเข้ามาเป็นของขวัญของกำนัลให้กับคุณ คุณจะได้รับชัยชนะ จะเป็นที่รักที่หวงแหน และจะเป็นที่ดูแลของเขาคนนี้อย่างมาก คุณคือดวงใจของเขานะคะ อาจจะเจอคู่แท้สายเปย์ที่มีเงินมีทองนะคะ มีทรัพย์สมบัติที่จะดูแลคุณและลูกของคุณในอนาคต มันเป็นพลังงานของความจริงใจที่หวนคืน